ណាគ្នា
ខ្ញុំទៅរកអាក្រហមទេ
ក្លាហានអត់បាទតស៊ូ
กูบอกแล้วว่าตอนรบกันน่ะ อย่าไลฟ์สด มึงจะไลฟ์สดไปหาแม่มึงนี่ โอ้ อย่ามา มันบานเต ไอ้ฮุนเซนมันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว มันปล่อยพวกผมน่ะรบตามยถากรรม
สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง กะพี่น้องคือสิได้เห็นเนาะ มื้อนี้สาวน้ำเข้ามานั่งในรถ เพราะว่า อันเสียงมันสิมีเสียงรบกวน เพราะอยู่เฮือนย่าพี่น้อง พี่น้องก็คือสิได้เห็นเนาะ ไลฟ์สดครั้งเดียว ทำให้กองทัพเขมร อันเดือดร้อนเนาะพี่น้องเนาะ อันล่าสุด อันหนุ่มเขมร นายพลเขมร ออกมาอัดคลิป แล้วก็บอกว่า จะไลฟ์สดหามึงเหรอ ไลฟ์สดเพื่ออะไร อันคนเขมรเวลาจะออกรบ ก็ต้องมีการไลฟ์สด เพราะอยากให้คนอื่นได้เห็นตอนที่ตัวเองกำลังปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ล่าสุดพี่น้อง ล่าสุดได้กลายเป็นปุ๋ยเฝ้ารากมะม่วงไปแล้ว ทหารเขมรตุยไปหลายร้อยนาย นี่แหละผลกรรมที่คนเขมรได้รับ เพราะว่า อันคนเขมรเป็นคนที่เปิดฉาก อันยิงคนไทยก่อน แต่ว่าตัวเองกลับมาตุยเนาะพี่น้องเนาะ อันก็คือตามที่พี่น้องได้เห็นหั้นแหละเนาะพี่น้อง นายพลเพิ่นก็ออกมาอัดคลิปว่าสิยิง สิไลฟ์สดเพื่อหยังหั้นนะพี่น้อง สิไลฟ์สดเพื่อหยัง ทั้งๆ ที่กำลังจะออกรบ แต่คนเขมรกลับเป็นห่วง อยากอัดคลิป อยากโชว์ให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าตัวเองเก่ง ตอนนี้ก็ถือว่าพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเป็นลูกเมีย หรือว่าอันทั้งครอบครัวทหารนะพี่น้อง พากันฮ้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด เพราะว่าได้เห็นโลงศพของสามีพี่น้องเอ้ย โลงศพของสามีที่ ตุยหั้นนะพี่น้อง ที่ตุยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือถ้าเขมรนี่เป็นพวกที่เจ้าเล่ห์พี่น้องเอ้ย เป็นคนที่เจ้าเล่ห์ได้พี่น้อง เชื่อถือบ่ได้ เชื่อใจบ่ได้ เพราะว่าตามที่ได้เห็นในข่าวเพิ่นได้ออกมาเว้าหั้นนะพี่น้อง ข่าวเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงว่า หลังเที่ยงคืนของมื้อคืนนี้พี่น้อง เจรจากันแล้วสิหยุดยิง สิหยุดปะทะกัน แต่เขมรกลับบ่หยุดพี่น้อง ยิงใส่ไม่ยั้งเลย แบบยิงใส่อย่างเดียวบ่หยุด นี่แหละพี่น้องเอ้ย เชื่อใจบ่ได้พวกเขมรนี่พี่น้องเอ้ย แบบเป็นคนที่แบบบ่มีความสงบเชื่อใจ ทั้งๆ ที่ผู้ใหญ่เว้ากันพี่น้อง ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่น่ะมาเจรจากัน เพื่ออยากให้หยุดการปะทะกันในครั้งนี้พี่น้อง แต่ว่าคนไทยก็รอว่าหลังเที่ยงคืนของมื้อนี้เขมรสิหยุดยิงบ่ แต่ก็ยังบ่หยุดพี่น้องเอ้ย จนฮอดตี 5 ของตอนเช้า ในเมื่อประเทศคนเขมรบ่ยอมหยุด คนไทยก็ต้องปกป้องพี่น้องของเพิ่นพี่น้อง คนไทยเป็นคนฮักสงบ ฮักประชาธิปไตยพี่น้อง เพราะอันฉะนั้นแล้วเจ้าเปิดฉากมาเจ้าบ่หยุด คนไทยก็พร้อมที่จะใส่เต็มที่บาดนี้พี่น้องเอ้ย ในเมื่อเจรจากันแล้วบ่ลงรอย บ่ลงตัว บ่ลงตัวก็พร้อมที่สิเป็นศัตรูกัน พร้อมที่สิเกิดสงครามกัน คนไทยก็พร้อมจัดให้พี่น้อง แต่ว่าคนเขมรก็ถือว่าต้อง ถ้ายังบ่หยุดพี่น้อง ถ้ายังบ่หยุดปะทะกับประเทศไทย รับรองว่าต้องมีการตุยนี่เกิดขึ้นหลายแน่นอน เพราะว่าคนเขมรบ่มีหยังที่สิมาสู้ประเทศไทยได้ บ่มีหยังที่สิมาสู้กับประเทศไทย บ่ว่าสิเป็นอาวุธ หรือว่าปืนที่ใช้ยิง ก็เป็นของที่แบบเก่าแก่ 50-60 ปีขึ้นดัง มันสิยิงได้ส่ำใดพี่น้อง ของที่มันเก่าแก่แล้วนะ แล้วก็คนไทยมีเครื่องบินใช้ยิงใช้รบ แต่เขมรบ่มี พี่น้อง เขมรบ่มี อันแบบว่านายพลหรือว่าทหารนายหน้าของประเทศเขมรก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อย เฮ็ดให้ลูกเมียพากันฮ้องไห้แทบเป็นสายเลือดฮ้องไห้ เพราะว่า เพราะว่ากรรมตามสนองเนาะพี่น้องเนาะ กรรมตามสนอง เฮ็ดให้เพิ่นน่ะ ตุ้ยเนาะพี่น้อง คนไทยนะเพิ่นก็สู้รบคือกัน แต่ว่าก็มีผู้เสียชีวิตบ่หลาย บ่หลายส่ำพี่น้อง ส่ำคนเขมรพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ล่าสุด อันพวกเขมรนี่มันเจ้าเล่ห์อีหลีพี่น้องเอ้ย แบบว่าคนไทยเนี่ยเพิ่นสิ เวลาปฏิบัติหน้าที่ เพิ่นจะบ่มีการไลฟ์สดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีการแบบยืนแอค ยืนไลฟ์สด ยืนถ่ายวิดีโอ บ่ แบบว่ามีแต่เขมรพี่น้อง คนที่ปัญญาอ่อนเท่านั้นที่คิดจะเล่นสงคราม แต่ว่ากลับยังเป็นห่วง เป็นห่วงโทรศัพท์ เป็นห่วงโลกโซเชียล อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นหั้นนะพี่น้อง ลางคนกะคนเขมรน่ะ อันกำลังสู้รบกันพี่น้องก็อมพระ อมพระ แล้วกัน แบบว่าของขลังอีสังมีแต่ละ มีหลายๆ อย่างนะ พากันเอามาใส่พี่น้อง อุ้ย ของขลังก็เอาบ่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของขลังก็เอาบ่อยู่แล้วพี่น้อง เพราะว่าอีหยังมันก็สู้ลูกปืนบ่ได้หรอกพี่น้อง สิขลังส่ำใด ถ้าคนไทยเพิ่นสิเล่นงานแล้ว บ่มีสังสิเอาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตอนนี้ก็ถือว่าเดือดร้อนกันไปทั้งหลายทั้งหลายเลยแหละ เพราะว่าพี่น้องประชาชนตาดำๆ พี่น้องเขมรเพิ่นกะ ลางคนเพิ่นกะฮักคนไทย ลางคนเพิ่นกะบ่อยากให้สู้รบกัน แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ยอมพี่น้อง ตาฮุนเซนนั่นแหละ เพิ่นน่าสิบ่ยอมพี่น้อง เสียอันตุ้ยไหลแต่บ่ยอมเสียหน้าพี่น้อง บ่ยอมเสียหน้าแท้ๆ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิตุ้ยส่ำใดเพิ่นกะบ่สนว่าซั่นซะ บ่คือประเทศไทยพี่น้อง ประเทศไทยเพิ่นเป็นคนประเทศที่ฮักแพงกัน บ่อยากเห็นพี่น้องหรือว่าทหารต้องได้สูญเสียไปกว่านี้ ในเมื่อคนเขมรบ่ยอม ประเทศเขมรบ่ยอม กะพร้อมที่จะใส่เต็มที่บาดนี้พี่น้องเอ้ย ในเมื่อเจรจากันบ่ฮู้เรื่องเลยเด้เนาะพี่น้อง สนามเองก็เบิ่งแล้วก็ อู้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าวคืนนี้ก็ สงครามครั้งนี้ก็คือสิหยุดลงได้แล้ว เพราะว่ามัน 5-6 มื้อแล้วพี่น้อง หลังจากที่เกิดปะทะกันนี่ ไล่แต่ 5-6 มื้อแล้วได้พี่น้อง ที่แบบเขมรกับฝั่งไทยและยิงปะทะกันอย่างดุเดือดหั้นนะ สนามเองก็ติดตามข่าวตลอดเลย คิดว่าเพิ่นคือสิเว้ากันไหลลงตัวลงรอยแล้วกะคือสิจับมือกันคืนดีกัน แต่เขมรกลับเป็นคนเจ้าเล่ห์พี่น้องเอ้ย กลับบ่หยุด บ่หยุดพี่น้องเอ้ย บ่หยุดยิงเลย เพราะว่าเพิ่นบ่อยากเสียหน้าเด้เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่อยากเสียหน้า ก็นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งผลกระทบที่มันสิตามมา บ่ฮู้ว่าไผสิเดือดร้อนกว่าไผ ในเมื่อ ข้าวของอาหาร เพราะว่าข้าวปลาอาหารของเขมรน่ะ เริ่มสิบ่เหลือให้กินแล้วพี่น้องเอ้ย แบบสิบ่มีแฮงรบกับประเทศไทยแล้ว เพราะว่าข้าวปลาอาหารเพิ่นเบิดแล้ว เสบียงเพิ่นนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นกองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง ถ้าบ่มีอาหารการกินแล้ว สิเอาแฮงมาแต่ไสมาสู้รบเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือคนไทย เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็มีทั้งลาล่มลาล่า มีทั้งนักร้องดังๆ บริจาคให้ บ่จักบริจาคเลือด บ่จักบริจาคเงิน พี่น้อง ลางคนก็เป็นล้านเป็นแสน นี่แหละคือประเทศไทยพี่น้อง ยังลำบาก เพิ่นก็ซอยเหลือกัน บ่ซอยบ่ได้ทางหนึ่งก็ซอยได้ทางหนึ่ง ผู้มีเงินก็ซอยเงิน ผู้บ่มีเงินก็ซอยกำลังใจ ผู้อันสุขภาพแข็งแรงก็บริจาคเลือด นี่แหละประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ คือประเทศเขมรมีแต่พวกปากดีอวดดี พอเกิดอิหยังขึ้นก็หัวหดดีอยู่ในถ้ำพี่น้อง บ่เห็นสิออกมาซอยเหลือกัน โอ้ย พี่น้องเนาะ เป็นตาอีตนประชาชนตาดำๆ เนาะ อีตนประชาชนตาดำๆ ที่บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ต้องได้รับผลกรรม เพราะผู้ใหญ่ก่อขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ กะโอ้ ถือว่าเป็นตาอีตนหลายเนาะ กะโอ้